สวัสดีพี่ๆนานาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ ลองพาพี่ๆนานาออกมาลองดูปลาน็อกครับ นี่ เขาเรียกว่าแถวนี้เขาเรียกว่าบ่อดอนชะครามครับ หน้าหนาว ปีหนึ่งก็จะน็อกครับ เป็นของทุกๆปี ปีนี้ก็รอบสองแล้วครับ รอบแรกผมไม่ได้มาครับ ปีนี้รอบสองแล้วคนเริ่มมียิงกันหลายท่านครับ ไม่แน่ใจนะว่าในกล้องแบบว่าจะเห็นปลาหรือเปล่าเดี๋ยวก็พยายามเก็บบรรยากาศมาให้พี่ๆนานาได้รับชมกันนะครับ โอ้โหอยู่ลึกว่ะปลาอะไรวะเนี่ย ตอนนี้นี่ยิงยิง
Audio Jungle.
ตะเพียนตัวดี ไม่ใหญ่เท่าไหร่
เออ
แต่ต้องเอา
สวย อืม
แป๊บนึงแป๊บนึง อ่ะติดแล้วต้อง
เชี่ยวลองเลยนะเชี่ยวชี้ไปชี้ไป เดี๋ยวปะ
โดนโดนโดน
ผมว่าเชือกหนูใส่กระสอบไปด้วยใส่ซ้ำตัวค่อย
ฮะ อะไรนะ
ใส่กระสอบก่อนเลย
เออใส่กระสอบพอได้เพราะว่าปลามัน
ต้องซ้ำตัวค่อยใส่ใส่ข้างที
อืม ใช่ใส่กระสอบมันสบายกว่าไม่งั้นพี่ต้อมลุก
เออนะ
โอเคโอเคแค่นั้น
เป็นเป็นหัวตะไคร้อะมันจะได้
ฮะ ใช่ หัวตะกายมันก็ข่าอีก โอ้โหนู่นลอยอยู่ปลายกิ่งไม้ต้องขึ้นปืนเร็ว ปลายกิ่งไม้ข้างหน้าเนี่ยนะ ไม่ต้องพายเรือหรอก ข้างหน้าเนี่ย มันลอยอยู่กิ่งไม้ข้างหน้า พี่เจ้าส่องให้นะต้อมเตรียมยิงนะเอ้าเนี่ยสามตัวเลยต้อม โดนดิโดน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  โดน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 อีกลอยสามตัวเลย เดี๋ยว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 
โอ้นี่นู่นชิวนู่นคนนู้น
โอ้ยังไม่ได้ขึ้นปืนแป๊บนึง
โอ้โห
แป๊บนึงเดี๋ยวเพิ่ง
โอ้นี่อยู่นี่นี่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ตอนไม่พร้อมก็เป็นซะแบบนี้
โยกโยกโยกมาแล้วกำลังมา
โอ้โหอยู่ลึกว่ะ
ลุกลุกลุก
เอ้าแต่น่าจะโดน น่าจะโดนแจ๋วเลย แจ๋วเลย มันเลาะอยู่ริมริมดงจริง โดดแล้วมั้งไส้วิ่งแล้วมั้ง โดดปะ
อุ้ย
ปะโทเอาอยู่ อืม อืม
ลอยอยู่ใต้กิ่งไม้
โอเค กิ่งไหมเนี่ย
ซ้ายมือกูซ้ายมือกู ซ้ายมือกู ซ้ายมือกู
ไปแล้วดิ ไปนี่มันก็ลอย ต้อม ส่วนหน้าดิ
เออหาย
นี่นี่ ร้อยหันข้างไม่หันซะด้วยนะ โอ้โหเขาอันนี้ค้างออกแทบตูด
ไอ้เหี้ยลอยต้นหน้ามาเมื่อกี้นึกว่านี้ นึกว่าถุงขยะ เหี้ยกระโดด
อันไหน เอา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 ดิ โดนว่า
จะโดนนี่ไอ้เหี้ยลอยป้องอยู่ตอน
เลย
โอ้ยแบบไซเน็ตแล้วเนี่ย
เออให้มีให้ยิงเถอะ
กูไปดู ดีเลย
อืม มันลอยสองตัว ตอนแรกก็ยิงตัวนั้น ไอตัวส้นนะ จะเหลือเล็กเซต ปลาอะไรวะเนี่ย
ยิงกับลูกท้ายบ่อเต็มเลยไปยิงทางท้ายบ่อเลย
อืม เออแป๊บนึงนะ อันนี้ อืม
เหลือไปไหนเนี่ย
แป๊บนึง
โอ้นก
สวัสดีพี่ๆนานาทุกท่านนะครับวันนี้ก็ ลองพาพี่ๆนานาออกมาลองดูปลาน็อกครับนี่ เขาเรียกว่าแถวนี้เขาเรียกว่าบ่อดอนชะครามครับ หน้าหนาว ปีหนึ่งก็จะน็อกครับ เป็นของทุกๆปี ปีนี้ก็รอบสองแล้วครับรอบแรกผมไม่ได้มาครับ ปีนี้รอบสองแล้วคนเริ่มมียิงกันหลายท่านครับ ไม่แน่ใจนะว่าในกล้องแบบว่าจะเห็นปลาหรือเปล่าแต่ก็พยายามเก็บบรรยากาศมาให้พี่ๆนานาได้รับชมกันนะครับเป็นไงรุด เดี๋ยวลองติดตามชมกันต่อครับวันนี้ก็จะเป็นแบบ เน้นเป็นพวกปลานิลนะครับที่เก็บปลาตะเพียนก็ลอยเยอะอยู่ มีปลานิลเดี๋ยวเราก็เก็บปลานิลกันครับ หมดปลานิลค่อยว่ากัน แต่ในช่วงนี้ก็ยังถือว่ายังลอยไม่จัดนะครับส่วนมากก็จะเป็นปลาล่อง ยังไวไฟอยู่ครับยังล่องอยู่ยังไม่ถึงขนาดลอยปาก จ้าๆครับมันยังไม่หนาวมาก นี่ก็สภาพประมาณยี่สิบองศา ไปได้ลองดูครับ
ไปไหมวะ ฮะ ข้างหน้า ข้างโหนน่ะยังไม่ได้ไป
แหลกจัด
ได้เลยตัวอย่าง
ได้ตวงเนี้ย
เฮ้ยพี่หลอกมาฝั่งนั้นเนี่ยโอ้ยริมริม
อืม
ฟังนะไอ้หมอบอกอยู่ป่าอยู่ตรงนั้น
ไปดิดูดูเท่าคน
แป๊บเดียวเองต้องมันพายมันดึงเราไป
โอ้แต่ลมอย่างนี้ด้วย
ทำยังไง ถ่ายไปปะ
ตัวปะ ฮะ เออแม่ง อดไม่ได้ลมแม่งแรงไม่มีโอกาสได้ไปถึงหัวบ่อแต่มั้ง
ไปเลยครับไปเลยดิ
เออ
ไปเลยครับ
หุ้ยโอ้โห
เอาเอาเอาจุ่มปืน อีข้ามหลังมั้งโดนมั้ง
เฮ้ยข้ามเหรอ
โอ้ย
โอ้คาด โอ้คาด
เฮียกูว่าแล้วมันมันมองว่ามันมันเกือบข้ามหลังอะ
เธอว่าแต่เธอว่ามันโดนเธอก็ว่าอยู่
เออเออมันมันมิ่นเลย
เฮ้ย
นอนริม
โอ้ยยังไง เดี๋ยวไปอีกหน่อยไปอีกหน่อย โดนไหม โดนสิ เฮ้ยใจเย็น ลมไม่โคตร ทะเลเลย เอา จัดดิยิงยิง
ไม่ขึ้นปืน
เอาขึ้นไปขึ้นไป
เดี๋ยวไปเลย ไม่เรื่องข้างเลย เสียงเรืออะไรที่ไหน
โคตรหวาวุ่นและลมก็แรง เจอยัง ตอนนี้นี่ยิงยิง
โดนหัว
โดนโดนโดนหลังโดนหลังโดนหลังหน่อยเดี๋ยวค่อยๆเล่น ลอยอะไรอย่างงั้นไอ้หนู
ไม่โดน
เฮ้ยมันเหมือนโดนหลังเออบอกแล้วโดนหลัง
โดนกำลัง
เออช่วงนั้นแหละเห็นอยู่ อืม อืม
ผมคนนะ
เออ
เอาเลย
พอได้อยู่
เออปีที่เราทำไงได้
เออพี่แล้วจำได้แต่
ใช่ปะใช่ปะ
ไหนไม่เห็นต้อมยิงเลย
เดี๋ยวกูดูไฟ
ยิงเลย
เนี่ยแล้วกูคุยตั้ง โอ้ ไปแล้วไฟวิ่งมาแล้ว
เอาดี
ยิงวิ่งแล้ว
เฮ้ยเบาจังวะ
เฮ้ยโดนแค่นี้
เชื่อว่าไม่โดดแต่ <laughs> โดดปะ
เฮ้ย ใช่ ปีไป
เออเฮ้ยเป็นไงวะเออเออ ย้อนมาอย่างนี้เลยปลาไม่มีแรง
โอ้ ใช่วิ่งปีไปแล้ว โอ้ก็โดนใครมาโดนใครมานะ
โอ้เขาลูกตาเลย เออ
โดนใครมาหน่อยนึงแล้วไม่ค่อยมีเลย
ไม่แต่ลูกมันโดนลูกตาด้วยมันแม่นเกิน
โอ้ยเหี้ยกูยิงโดนไปสองลูกเลย ลูกซ้ายทะลุขวาเลย้
โอ น็อกไอ้ เอาดิ ลมไปแรงแล้ว โดนเปล่า ข้ามไง มันลองออกนอกไปใช่ไหม
นี่เคี้ยวเคลือบเรซินนะไอ้เคลือบใยแก้วล่ะ
อ่าปูตะข่ายแล้วอันเนี้ยใช้ฟูดชิลทา
อ๋อ
กันดัดฟ้า
ก็ทางนี้ทางนั้น
อืม
อีกแล้วเลยตัวปะล่ะ
ได้เจ็ดตัว
อืม
ถ้ายิงโดนทุกตัวได้เยอะ
อืมเตือนผิดไปเยอะ
อืมเหมือนกัน ยิงไม่โดนแม่เลยไม่ใช่ เออ
ได้ตัวแล้ว <laughs> ติดเลย มันไหลไส้ไก่ เหรอ แป๊บนึง มันไม่ออกหรอกเดี๋ยวปลาก่อน ดอกขาดจังเลย ไม่เป็นไร เอาปลาขึ้นมาก่อน เอาปลาขึ้นมาก่อน ดอกมันจะได้คืนมั้ง ดอกไม่รู้จะได้คืนมั้งไม่รู้แน่นตึ๊บเลย โอ้โห แน่นโอ้โห
ใกล้ตัวฟัดตัวปลาจริง
ฟังเสียงให้ดี เอ้ยหลุดเฉยเลยครับโชคดีไหม รอด รอดตายดอกมาเหมือนเดิม ไหนๆรอดดอกดอกก็รอดแล้วนี่ โฆษณาเลยครับดอกเบนปลาบินครับ หัวพอกไหลเงี้ยง ใช้ในดงก็ยังรอดอยู่ครับ
ลมมันพัดปลาขึ้นได้
ก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงยิงจริง ขณะเวลานี้ประมาณตีสี่ครับป่าเริ่ม เริ่มเงียบครับลมแต่ลมแรงมาก ลมแรงเลยครับตอนลงทีแรก น่าจะสักประมาณตีสามพอมีตัวให้ยิงพอพอมีอยู่ครับ ตอนนี้ประมาณตีสี่เริ่มเงียบแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วลองเฝ้ากันต่อครับ
ลมนี้
ผมเช็คแล้วพี่ ลมแรงทั้งวัน อยู่ดีแม่งก็ร้องมาเว้ยตอน อยู่ดีมันก็ เลาะมาลอยต่อ แต่ปัญหาเนี่ยคือจะได้ไหม เอาหลุดเว้ย นี่ตัวนี้นะต้อม
เออ
อยู่ดีมันก็ลอยไอ้นี่มาลอยเพื่อนเลยไอ้ที่ต้องฆ่าตามในดงต้อม
เดี๋ยวก็เป็นแบบนี้
เข้าไปแอบลอยในอ้าวโอ้
ยอดจอดอยู่อย่างนี้แหละ เดี๋ยวเป็นแบบบึงวันโผล่อ่ะเว้น
เออ
ตอน
เว้นช่วงแล้วก็เดี๋ยวก็ขึ้นอีก
อ้วนปุ๊กเลยครับตัวนี้
ไปเที่ยวเข้าไปลอยอยู่ในอ้าว
ตอนนั้นน่ะสิที่ไปไม่ไม่ได้ฝั่งนู้นนะไปไม่ได้เลยเนี่ย กลัวไปหลบอยู่ในดงทูบหมด
เออ ต้องว่างอ่ะเนี่ย เมื่อตอนหัวค่ำมันปลามันอยู่ในดงทูบเยอะ
ก็ใช่อะสิ
เ
อื้อหือ
ชื่ออะไรวะ ลุ่มหนังจริงครับทำไมไม่มีแล้วเหรอ
โดนป่ะไม่รู้มันแอบลอยดิ โดนว่ะ
โดนแล้วต้องลุ้นว่าจะเอาตัวขึ้นมาได้ยัง
ก็ใช้อะดิติดดิ มันไหลใช้จริง
มันต้องมาอีกนะ
ก็เดี๋ยว
ช่วยไม่ได้เว้ยเขาไม่ได้เหมือนกันมาเที่ยว
โอ้โหพี่ก็ต้องงานละแล้ว
ดีเนาะ
ลุ้นเอา
ก็ตั้งไม่ได้ลูกดอก
เดี๋ยวสั่งเอาช่างเบนปลาบินอยู่นี้ เออคาดแล้วคือปลานะ
ตายแล้ว
เอ้ยปลายังอยู่อยู่
เมื่อกี้สองตัวเลย สองตัวเลยยิงโดนสองตัวสู้เลยว่า ขาเด้งขึ้นไปข้างบนแล้วลูกดอกพันอยู่เจ็บเออเกี่ยวลูกดอกขาด แต่จะให้พลาดไม่พลาด
โอ้โห เรียบร้อยหนึ่ง ปลาก็ไม่ได้ดอกก็ขาด <laughs> ทำใจยิงในดง ปลาก็แอบตามดง
ถ้าไม่เจอปลาออกมาแล้ว
เจอไหมเออไม่ลองโทรถามพี่เบนซ์
เจอวนกลับถ้าเจอโทรมาแล้ว
เออแต่จริงๆถ้าเจอเขาก็น่าจะบอกอยู่
ถ้าจะเจอ
ป่าสู้บอลหนุนไม่ได้เลย
ใส่คนละไอ้นี่เลยครึ่งหนึ่งอะ ฮะ
ไปครับเดี๋ยวเก็บเรือกลับครับประมาณตีห้า ปลาเงียบ เดี๋ยวค่อยไปดูปลากันที่บ้านครับจะพอได้สักกี่ตัว แล้วจะพอมีให้ชมอยู่
สวยดีแขกนะอยู่นั้น
สวัสดีพี่ๆนะทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ขึ้นฝั่งแล้วไปลงประมาณช่วงตีสามครับ ประมาณตีห้าปลาเงียบเฉยเลยครับ <laughs> นี่วันนี้ก็จะเป็นผลงานรวมนะครับ นี่จะเป็นปลานิลประมาณสิบเก้าตัว ไซส์ก็อยู่ประมาณครึ่งโลครับ พอได้กินครับ ปลาดันเงียบซะก่อนครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ
ใช่ไหมครับ